อ่ะสวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Goodtime Y เจ็ดเก้าเก้า เนาะวันนี้จะมาแนะนำวิธีการตั้งนาฬิการะบบดิจิตอลตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ SMT นะ แต่จะเป็นดีไซน์เดียวกันกับงานเอ่อ Casio หรือว่าแบรนด์อื่นๆอีกหลายๆแบรนด์นะคะ วิธีตั้งจะคล้ายกัน เดี๋ยวมาลองทำดูนะคะ วิธีง่ายๆเนาะเริ่มต้นเลยนะคะ อ่ะใช้สีนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวแกะออกมาก่อน เริ่มเลยนะคะ เริ่มต้นไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ เอาสีนี้แล้วกัน มา เริ่มต้นเนาะ เราเริ่มต้นจาก ปุ่มล่าง ซ้ายมือ กดปุ่มล่างซ้ายมือนะคะ ต่อเนื่องจนไฟกระพริบแบบนี้ ไฟช่องวินาทีกระพริบปุ๊บ ให้เรากด ปุ่มบนซ้ายมือ ปุ่มบนซ้ายมือเพื่อเพื่อเปลี่ยนโหมดนะ เปลี่ยนจากโหมดวินาทีมาเป็นโหมดชั่วโมงเนาะ ตอนนี้เวลา สามทุ่มห้านาที อ่ะ แล้วเรามากดปุ่มด้านขวามือเพื่อเพิ่มเวลานะ เพื่อเพิ่มเวลา อ่ะ ตอนนี้กดค้างก็ได้นะ หรือว่าจะกดทีละหนึ่งก็ได้ ทุ่มสองทุ่มสามทุ่มสามทุ่มอ่ะ แล้วก็มากดปุ่มบนซ้ายอีกหนึ่งครั้ง เปลี่ยนจากโหมดชั่วโมงไปเป็นโหมดนาทีนะ กดค้างเลยก็ได้นะคะ ถ้าค้างเลยเวลามันก็จะวิ่งเร็วหน่อยแบบนี้นะ กดเนี่ยปุ่มฝั่งขวามือเพื่อเพิ่มจำนวนนะ เพื่อเปลี่ยนจำนวนตัวเลขเนาะ สามทุ่มห้านาที อ่ะแล้วก็มาเปลี่ยนโหมดปุ่มบนซ้ายเหมือนเดิมหนึ่งครั้งก็จะไปเป็นโหมดเดือนนะ เดือนนี้เดือนสามเนาะ อ่ะ กดอีกหนึ่งครั้ง ปุ่มบนซ้ายเพื่อเปลี่ยนไปเป็นโหมดวัน วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ แปด อ่ะ กดอีกหนึ่งครั้ง วันนี้วันอังคาร อ่า วันอังคารเนาะ แล้วก็กลับมากดปุ่มล่างซ้ายคำว่าโหมดเนี่ยนะเพื่อกลับมาหน้าจอ อ่ะ อันนี้ก็คืออยู่หน้าจอปกติแล้วสำหรับใช้งาน สำหรับการเปิดไฟ เปิดไฟตัวนี้นะ นี่นะ ไฟตัวด้านล่างนะคะ ให้กดปุ่มฝั่งขวาค้างไว้ แบบนี้นะ กดค้างนะคะ แล้วพอไฟติด อ่ะ เอาไว้ใช้ดูเวลาตอนกลางคืน ตัวนี้สว่างมากนะ อันนี้สว่างมากนะคะ แบบนี้เนาะแล้วก็ถ้าปลดปิดก็คือกดหนึ่งครั้งธรรมดาไม่ต้องค้าง แต่ถ้าจะเปิดให้กดค้างปุ่มฝั่งนี้นะคะ ปุ่มขวามือกดค้างเนาะ อ่า วิธีการง่ายๆนะคะ ลองทำกันดูนะคะ วิธีนี้นะสามารถไปใช้กับนาฬิกาแบรนด์อื่นๆได้ได้หลายๆหลายๆแบรนด์เลย วิธีตั้งจะคล้ายกัน โอเคนะคะ วันนี้ก็วิธีตั้งนาฬิกาตัวเนี้ย แค่นี้เดี๋ยวลองทำกันดูง่ายๆ แล้วก็ถ้าใครนะคะที่สนใจ งานแบรนด์ตัวไหน ไปดูงานหน้าเพจได้เลยนะคะ Goodtime Y เจ็ดเก้าเก้า ชื่อเดียวกับชื่อช่องเลย พิมพ์ Goodtime Y เจ็ดเก้าเก้า เลย นาฬิกาแบรนด์ราคาถูกค่ะ ราคาประหยัดเนาะไปดูได้เลยที่หน้าเพจ อันนี้ถ้าใครชอบ ใครถูกใจก็อย่าลืมไปกดติดตามกดเอ่อ กดติดตามเนาะกด subscribe ให้ด้วย ถ้าอยากให้มาบอกวิธีตั้งนาฬิกาตัวไหนก็ไปคอมเมนต์ไว้นะคะ วันนี้ไปแล้ว ขอบคุณมากนะคะ